จริงๆแล้วตอนที่มันลงมาเนี่ยผมด้วยความที่ว่ามันเพิ่งลงมาใหม่ๆเนี่ยแล้วผมแบบตื่นเต้นจัดก็เลยเผลอเข้ามาในเกมแล้วก็ทำเนื้อเรื่องไปนิดหน่อยแล้วนะครับผมแต่ไม่เป็นไรเว้ยมันแค่มีฉาก cutscene อะไรนิดหน่อยแล้วก็โชว์เรือมาถึงอินาซึมะนั่นเองครับไม่มีอะไรเยอะมากพลาดอย่างเดียวคือกัปตันเบยโดยังไงล่ะครับโอ้กัปตันเบยโด
こんにちは。
สวัสดีค่ะ
身分の証明と
ได้โปรดเซ็นชื่อบอก
島へ上陸する目的を教えてください。
สถานะตัวตนแล้วก็บอกเป้าหมายที่จะเข้ามาเยือนด้วยนะคะ
もちろんトーマさんも結構です。
ส่วนคุณโทมัสไม่ต้องนะคะอย่ามาค่ะกูรู้จักมึงดี เรามาที่นี่เพื่อที่จะหาพี่ชาย
規則に沿ったものではなく、
โอ้ กูโทษนะ
そのような個人的な事情が理由ですと、
ฉันอนุญาตให้พวกนายเนี่ยเข้ามาในเพราะว่าเรื่องส่วนตัวไม่ได้หรอกมึงต้องมีจุดประสงค์ในการเข้าจริงๆเข้าใจเปล่ามึงถ้ามึงไม่มีของมีค่าติดตัวมึงก็ห้ามเข้าประเทศเข้าใจเปล่าไอ้พวกคนจน
原則として通すわけにはいき
これが2人の上陸手続きの書類だ。
โอ้ยใบอนุญาตอยู่นี่เองครับเอาไปได้เลย
確認してくれ。
แล้วมึงกักไว้หาแม่มึงเลย
<laughs> 君の覚悟は気に入ったよ。俺たち気が合うんじゃないかな。
เสียงเหมือนชายเลยว่า the fuck อ๋อต้องไปยื่นเรื่องเอ้ยเด็กเด็กเด็ก
手続き料の200万モラ
โอ้ยค่าบริการ2 ล้านโอ้เหลือ600โมล่าดีกว่าไหม
600 モラで十分じゃないか。
แถมเดี๋ยวผมพาไปเลี้ยงข้าวด้วยเป็นไงโอ้โหหล่อๆแบบนี้หายากอะเนี่ย
ここは俺が代わりに出すよ。後で君に飯をおごってあげ。
おや、万国商会に
โอ้เสียงโคตรหล่อเลยแค่
助けを求めに。
ของมันลับเข้าใจปะ เฮ้ยสิ่งเมื่อกี้มึงจื้อใส่กูมึงกล้าดีไงจื้อใส่กูวะฮะกูยัดยาแม่งเลย
買うかどうかも決めてないのに。
โคคาฮีน่ะโอ้รู้สึกได้แล้ว
なんて。前に帰ったのはいつのことだったか。
มันคุ้นเคยเหลือเกิน จำไม่ได้แล้วว่าครั้งสุดท้ายไปเมื่อไหร่
それすらも懐かしい。
โอ้คิดถึงจังเลยมุสตาร์ด
モンド城の雰囲気。
นี่กูพูดเล่นๆเรื่องยัดยาเนี่ยมึงลอยไปไหนแล้วเนี่ยเอ้ยกลับมาก่อนเพื่อน
感情を
เอ้ย
よ。
shit อ๋อ shit
Why are you running? Why are you running?
เอาแม่งวิ่งไปแล้วเออ
静かに見つかっちゃうぞ。
เฮ้ยเฮ้ย เด็ก
払うべきものは払ってもらう。
ก็รู้อยู่แล้วนี่กฎคือกฎ
言い訳は無駄だぞ。
ไม่มีลด ไม่มีข้อแม้ และไม่มีข้ออ้าง มึงจะโดนกูกดหน้ามึงก่อนนี่แหละมาโอ้คนหล่อมาเองเลย
まったく皆さん。
โทมัสเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
ここは人が多い。
ที่นี่คนเยอะไปคุยกันที่อื่นดีกว่า
場所を変えて話そう。
อะไรนะโทมัสไม่ได้ยินเลยพูดอีกทีดิ
โอ้โห คนไม่เยอะเลยมั้งตรงเนี้ย
君たちが協力してくれれば、
ด้วยความช่วยเหลือของเธอแล้วก็
メガリレーは。
พวกนักล่าวิชั่นจะต้อง ไม่ขอบคุณ เออ <laughs> รู้จักดอกไม้
リーウェの山には
ซิงซิงใช่ไหม
精神と呼ばれる植物が生えている。
ที่โตอยู่บนยอดของภูเขาบนลี่หยู
オイラたち、
รู้จักครับ
それを取ったことあるから知ってるぞ。
อยากให้ไปเก็บมาเหรอ
ああ、
ใช่ เอามา 300ดอก
新鮮な精神を。
แบบ
オイラの
สด
気持ち。
おっと、
ๆยากไปงั้นเหรอ
そんなに面倒なことであったか。
งั้นขอนึกก่อน อะไรให้ไปส่งพัสดุอะไรหน่อยได้ไหม
手紙配送を手伝ってくれないか。
ว่ามาเลย
それならいいぜ。
全部で
จดหมาย 709 อัน
709 個。
โอบ้า
もうありきたりだな。
อุ๊ย อุ๊ยอยู่ๆสายตาก็ประจบกัน
どうするんだ、旅人。
นั่นลูกลุงหรือเปล่าอ่ะ
本当に手伝うのか？
งั้นขอลูกลุงเป็นค่าตอบแทนได้ไหม มา
その
คุยเรื่องอะไรเหรอ
お手紙を届ける依頼についてです。
แต่กูตาโตเลย <laughs> อ๋อ คือจะส่งจดหมายให้ คนที่ชื่อว่าคามาจิล่ะ
離島で父上に歯向かえる方はいないでしょう。
อีความรักหนุ่มสาว
しかし、
ควันไม่ขึ้นเลย
前方。
ในจดหมายฉันบอกให้คามาจิ
稲妻全土で通用する通行証を
ไปขออนุญาต
特別に。
お嬢様
ให้คุณแล้ว มันเลยดีไม่
だ。ですよね、お嬢様。
องค์หญิงฮิรากิต้องไม่ซ่อนความลับอะไรกับพวกเราอยู่แล้ว
その、お嬢様がおっしゃっていた、
ว่าแต่ไอ้
カマジ
คามาจินี่ใครครับ คุณหญิง
というのは。
隠す必要はありません。私の意中の人です。
เขาเป็นคนรักฉันเองแหละ
意中の
โอ้
人。
<laughs> ฮะชิโนโจ
運ぶぞ。
อ๋อ
何を踏み込んだんだ。
ไม่ ไม่ ชิโนโจ คุยตรงนี้สวัสดีครับ โอ้ให้ recipe เดินไม่ได้ คุยได้อีก คุยอีก วะ วะวะ วะ วะ ฮะโอ้มัน โอ้มันเกิดอะไรขึ้น กูโดนอะไรยิงนี่ โอ้ไม่อยู่แล้ว โอ้ย โอ้ที่นี่มันโหดร้าย โอ้ไปเลย กูมาอยู่แถวนี้ได้ยังไงวะ โอ้ตายแล้วกูต้องเดินกลับไปใหม่ตรงนี้ โอ้
あれ、トーマのやつ、まさか約束を破ったのか？
Let's go
はっはん。驚くことはない。
โอเค
俺のこの状態を見るのは初めてだったかな。
ฮะ โอ้ โอ้
<laughs> もう冗談はここまでにしよう。
แม่งหลอก โทมัสหลอกกู วูบว่าไงจะมาน้อย อ๋อ โอ้เพลงมันช่างเพราะเหลือเกิน โอ้
あれ、どうしたんだ、そんな顔して。
What the f
気晴ら揺らぐことなし。
Nice ฮยา
これが稲妻の両家の屋敷
ที่นี่คือที่ที่คนใหญ่คนโตแห่งอินาซึมะอยู่กันเหรอ
なのか？なんか思ってたほど
อืม นึกว่าจะยิ่งใหญ่กว่านี้ซะอีก
どうでもないような。
上里家へようこそ、
<laughs> หยาบคายจริงเลยเข้าบ้านคนอื่นแล้วพูดอะไรแบบนี้เนี่ย
お客人方。お嬢がお二人をお待ちしておりますよ。
ไม่มีมารยาทเลย คุณนักเดินทาง ถ้าคุณให้เราได้ยืมพลังคุณแล้วก็ มาที่นี่เพื่อโชกุนเท่านั้นแหละ เออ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 ทำไมกูเป็นคนอย่างนี้วะ คำถามนั้นไม่ใช่ว่าทำไมฉันถึงออกไป
どうしてここに居続けているのかがわからない。
แต่คำถามที่แท้จริงนั้นก็คือ เหตุใดฉันถึงยังอยู่ ตี
どうしてこんな思いを抱くんだ。
แปลกจริงเลย ที่ฉันจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าเธอเป็นใคร
前もそうだった。心の中が空っぽで
แต่ทำไมมันรู้สึก
何か欠けているような。
แปลกๆ มันรู้สึกเหมือนมีบางอย่างขาดหายไป โอ้ทำไมมันเศร้าจังวะ
うーん。
คุณคุโรซาวะเนี่ยจะมาที่นี่บ่อยๆเพื่อที่จะซื้อ
しかし近頃は
เสบียงขนาดใหญ่แล้วก็ให้ลงบัญชี
食料も値段が上がり、黒沢さん自身の俸禄では足りなくなったのでしょう。
ที่เขา แต่ว่าพักหลังมานี้เนี่ยราคามันเพิ่มสูงขึ้น
その時から借用書でモラを借りながら、以前と同じ量の食料を交換するようになりました。
เงินเดือนที่มีเนี่ยก็เลยแบบว่าไม่ไหวแล้วก็เลยให้ฉันจดเป็น
お救い米って
ใบ ไอ้นี่ไว้ก่อนใบ
そういう経緯だったんだな。でも、なんで昔と同じ量を買ってたんだ？
ชำระหนี้ไว้ก่อน แต่ถ้าเกิดจ่ายไม่ไหวทำไมไม่ลดปริมาณลงล่ะ
考えてもみてください。お救い米を受け取りに行く人々は、
เอ้าถ้าทำอย่างนั้น คนในหมู่บ้านก็เดี๋ยวจะโวยวายนะสิว่าทำไมของไม่เหมือนเดิม
その食料がどれほどの期間持つか、事前に考えておくのが普通ですよね。
โอ้โหนี่มันคนจนผู้ยิ่งใหญ่นี่หว่า
昼夜問わず、
คนจนแต่รวยน้ำใจใครก็ว่ายากจน คนจนผู้ยิ่งใหญ่
どうして昔の俺はそんな奴だったのか。
แปลกจังเลย นี่ฉันเป็นคนดีขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
全く覚えが天領奉行に神の目を奪われ、
<coughs> บรา ผู้สำนักเทนโรเอาวิชั่นฉันไปไม่พอ
俺が助けていた人々からも理解されない。
คนที่ฉันคอยช่วยเหลือมาตลอด ก็ไม่ยอมรับฟังฉันเลย
なのに、あいつらに刀を向けた時、
และสิ่งที่น่าตลกก็คือ
それでも心が痛んだ。
ในตอนที่ฉัน ขู่ไล่พวกเขาด้วยดาบของฉัน
これ以上の皮肉はないだろ
ฉันยังรู้สึกเสียใจที่กระทำสิ่งนั้นลงไปเลย อ๋อ
う。じゃあ俺は一体。
คนจนแต่รวยน้ำใจ
なんですって。師匠は邪気に取り憑かれたわけじゃない。
อะไรนะ เขาไม่โดนครอบงำเหรอ
狂ったとでも言うんですか？
หมายความว่าเขาแค่เสียสติอย่างนั้นเหรอ
そんな、
เป็นไปไม่ได้
私は信じません。
ฉันรับไม่ได้
何か事情があるに違いあります。
บางอย่างผิดปกติ
ナナコ、落ち着け。
นั่นนะโกเชียต up กลับไปเลยหมาเห่าโอ้ย อุ้ยเราจะได้เจอยาเอะด้วยเหรอ
それは誤解だ。
ตายแล้ว เดี๋ยวทำไมมันกระตุกวะ โอ้ โอ้เดี๋ยวโอ้เน็ตโอ้ โอ้ เอาต่อไปคุยใหม่ตั้งแต่แรกเลยโอ้ ไอ้จิงจอกบรา
てないよね。あ。
โอ้ ตีมแดนิวขาโอ้มันใส่สั้นจังว่ากูเย็นแทนแล้วเนี่ย
天下一を取るという願いに執着し。
พูดมากว่ะขี้เกียจแปล ฉันบกพร่องและแตกหักเหมือนเพื่อนของฉันเลยโอ
あの未熟なわらわの友人のよう。
้ โอ้
すまない。全部俺のせいなんだ。
ขอโทษนะมันเป็นความผิดฉันเอง
父さん、
คุณพ่อท่านอาจารย์
師匠、安西さ
อันไซ
ん。もういい。
น่าพูดถึงมาเลยอยู่มึงมาได้ยังไงเนี่ยใครให้มึงเข้ามาไอ้สัส
だけどお前はあいつらの願いまで奪っちゃならねえ。
นายจะละทิ้งมันไปไม่ได้นะ ตามทางของดาบ
剣術を磨き、天下一を取る。
เพื่อที่จะไปให้ถึงยอดนั่นคือสิ่งที่นายสอนพวกเขาไม่ใช่หรือไง
お前があいつらに教えたことじゃねえか。
師匠。
ท่านอาจารย์หลังจากที่คุณช่วยฉันออกจากพวกโจรสลัดนั่นฉันก็บอกกับตัวเองว่าฉันจะตามถึงฝีเท้าของคุณเลยค่ะ
師匠は以前、海賊から私を救ってくださいました。私はその時、師匠の後ろを追いかけることを決めたの。
<coughs> รอก่อนค่ะคุณนักเดินทางท่านหญิงยาเอะอยากจะ
やはり
คุยซะหน่อยโอ้
わらわの気のせいじゃなかった。
อุ๊ยเขินนะเนี่ยอยู่มาชวนคุย
あやか、最後の願いも叶えたぞ。うん。お、あやか？お
โอ้ตา
こうして会うのは初めてですね。旅人さん、パイモンさん。
I'm getting worried if they might get stole from my ender chest. Wait, who is that? Holy sheep, it's Notch. My diamond.
私もそう思います。しかし、脱獄となりますと、
เออ
私とトーマは、社奉行としての身分がございますので、
อ๋อบทพูดมันยาวจัดแม่งทับกันแล้วนะโอ้ย
このことが露見すれば、
มึงใจเย็นนะอายากะ
上里家全体を巻き込んでしまいます。
มาอย่างนี้กูจะมีกำลังใจแปลได้ยังไงวะโอ้ก็ไม่อยากจะอะไรหรอกนะแต่ตอนนี้กูเหนื่อยมากเลยอายากะ
その後の行動での支援も難しくないでしょう。
story มึงยาวชิบหาย ถ้าพร้อมแล้วให้ไปที่ฮานามิสกะ
そこに、長野原という花火屋がございます。
แล้วก็ไปดูที่ร้านขายดอกไม้ไฟของนากาโนฮาระแฟมิลี่โอ้จะได้เจอโยอิมิยะแล้วโอ้ตาย
そこであなたを手助けしてくれる方を見つけられるでしょう。
ได้เลย โยยไปหาโยยแล้ว โอ้โห quest มึงครบเครื่องครบครันจังวะ มึงให้กูเจอทุกคนเลยเนี่ย มึงเอาซาร่ามาให้กูเจอด้วยเลยไหมอยากเจอเหลือเกินตอนนี้ ปล่อยไปไม่ได้เหรอ
使いますので。
ฉันมึงได้ vision ไปเองนะ ฉันยังไม่ได้ใช้ด้วยซ้ำอ่ะ
ちょうど神の目の押収現場に出くわしたぞ。
ไม่ได้แล้ว
放ってはおけないよな。
ต้องจัด
ちょいちょい、
เฮ้ยเฮ้ยมานี่
待ちや。
เดี๋ยวก่อน เอ้ย
あっちで
โยยโยย
オイラたち
บ้าโอ้โห ขอเห็นใกล้ๆเขาต้องการให้เราช่วยนะ อุ้ยกล้องกล้อง
急げ。
กล้องกล้องมุมกล้อง
Hi, travelers. It's me, Amber.
เงียบๆที่ไปมอน
うちらまで見つかってまうよ。
บ่นมากไอ้ นี่เดี๋ยวกูจับแดกแม่งเลย เขาให้ vision ไปแล้ว
神の目を失った後
เราไม่รู้ซ้ำมันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดเขาเสียไปอ่ะ
何が起きるのか知らないのか。
เฮ้ยความผิดเธอเลยเนี่ย หยุดทำไมวะ
宵宮さん、ありがとうございます。さっき僕にくれた偽物がなければ本当に
เบอร์
ええんや。あんたらのさっきの反応、同じ立場におる人間やってのがよう分かったわ。
โอ้เสียงสุดยอดเหลือเกินเสียงพากย์ขอฟังเสียงชัดๆหน่อย
互いに理解するっちゅうのはめっちゃ重要なこと。
เขารู้หมดเลยเนี่ยกูอวยใครเนี่ย
知らない人はいませんよ。
ทุกคนที่นี่เรียกเธอว่าราชินีแห่งเทศกาลหน้าร้อนโอ้ queen
夏祭りの女王とはまさに彼女のこと。彼女と彼女の花火 がなければ鳴神島に夏がないのと同じ。
โอ้ she is a queen queen แสดงว่าท่านหญิง
中に乗り込もうと企んどったところや。
ชิราซากิฮิเมะกิมิมีแผนแล้วสินะ ท่านมาซาคาสึท่านมาซาคาสึเนี่ยถูกขังไว้ใน สถานีตำรวจ
手分けして行動するで。
เราควรจะแยกกันไม่
正勝先
たのか？
ฮ่าคิดว่าทริคแบบนี้จะหลอกเราได้อย่างนั้นเหรอ ไม่
畜生、天領奉行のやつら、
แล้วมาตั้งแต่ตอนไหนนี้ถ้าเกิดมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณมาซาคาสึแล้วก็
まさ。
แผนที่เราอุตส่าห์ทำมามันก็สูญเปล่านะสิ
お前たち何をしている？
เฮ้ยเฮ้ย ไม่เคยคาด ไม่เคยคิด ไม่เคยฝัน ว่าจะได้เห็นตัวจังๆ ในวันนี้
九条サラ様。
อ้อ queen queen มึงโผล่มาเคาน์เตอร์กูสองคนอย่างงี้กูรับไม่ไหวนะโอ้ตายแล้วโอ้
ただ、こいつは修行をしているだけです。
ย โอ้ let's go เธอเป็นผู้ดูแล เธอจะ กู คุณโจนีสคุณโจนีส
知らないわけではないだろう。
พวกนายรู้ใช่ไหมว่าการทรมานเนี่ยเป็นสิ่งที่ผิดกฎระเบียบมากสำหรับทหารกูแปลไม่ได้แล้วเนี่ย
正勝先生、待たせてもうたな。
มันเกิดเซนเซขอโทษที่มาช้า
あいつら好き勝手に。
เฮ้ยที่ขาดพวกนั้นแย่งจริง กล้องใกล้ยังเลยเขินเนี่ยนี่ไปกันเถอะก่อนที่เขาจะกลับมา เอาสวัสดีครับ เขาบาดเจ็บเป็นอย่างมากควรจะได้รับการปฐมพยาบาลอย่างเร่งด่วน
だが
แต่ว่าจงจำไว้ซะ
治療が終わり次第必ずもう一度捕まえる。
เมื่อเขาหายดีแล้ว ฉันจะไปเอาตัวเขากลับมาเอง Damn
次はそう簡単にいかんと思うで。
คิ้วมึงหายไปไหนวะย้อย เธอรับคำสั่งจากโชกุนโดยไม่ตั้งคำถามเลย ถุยถุยบางทีเราอาจจะไม่เป็นอย่างนี้ก็ได้ถ้าเกิดไม่มีการช่วยเหลือจากคุณ คุณคนรักไก่
しかし、
ผมไม่เสียใจเลยที่เรียกชื่อนี้
メガリレーにて
<laughs> โอ้ท้องกู โอ้มันมีดอกไม้ไฟของโยมิยะระเบิดอยู่เลย
全部トーマがご自身で入れたおかしなものじゃございませんか。
คงต้องโทษตัวเองแล้วล่ะโทมะเพราะว่าสิ่งที่กินไปนั้นของอัดของได้หมดเลยให้ตายเป็น quest ที่นานมากในรอบหลายเดือน โอ้และ chapter 2มันพอโอ้มันรอไว้แล้ว เดี๋ยวจะลองเล่นอายากะซะหน่อยแล้วเดี๋ยวจะจากลากันแค่นี้นะเอาวะมันเล่นมาเกือบ3 ชั่วโมงอะคุณไม่ไหวจริงว่ะ
これ
อ๋อเดี๋ยว
何か計画。
ることでございます。
เดี๋ยวอายากะ เดี๋ยว
突然で申し訳ないのですが。
อ๋อ ขอลองหน่อย ขออัดหน้าหน่อย แต่ขอโทษด้วยอายากะฉันมีคนที่ต้องการอยู่แล้วจะสัญญาถ้าเธอรีรันเมื่อไหร่ฉันจะเอาเธอมาให้ได้แต่ตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาขอโทษนะอายา กะ
So that was a fucking lie.
刀は技を支え、匠は宝を有す。
優しいからね。
Yeah, baby!
What more can a poor boy do? Working for the likes of me and you. What more can a poor boy say? But I could use your help in any way. We've all had fun, you must agree. Even though interactively. But now we feel that Brick should be the king of limbo. I do up, I do be do up, I do up, I do be do up.